ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกรถ SUV ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดามันดุดันขึ้นฉลาดขึ้น และพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ทั้งแข็งแกร่งและทันสมัยอยู่แล้วก็ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเราจะพาไปดูทุกอย่างแบบละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาค่าตัว มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือรูปลักษณ์ภายนอก Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของ SUV สายลุยเอาไว้แต่เพิ่มความพรีเมียมและความล้ำสมัยเข้าไปอีก ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมดกระจังหน้าขนาดใหญ่เส้นสายชัดเจนมากขึ้นไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่บางเฉียบพร้อมไฟ daylight ที่ดูทันสมัย และแน่นอนว่าดีไซน์ Dynamic Shield แบบใหม่ของ Mitsubishi ยังคงอยู่เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ กันชนหน้าถูกปรับรูปทรงใหม่ให้ดูเรียบแต่แข็งแกร่งมากขึ้น มีการฝังไฟตัดหมอกไว้ในตำแหน่งที่ลงตัว เสริมด้วยวัสดุโครเมียมที่ดูหรูหรา ด้านข้างตัวรถยังคงมีเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้อแม็กอัลลอยให้เลือกทั้งขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยความสูงใต้ท้องรถมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิด ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการขับลุยเส้นทางออฟโรด ด้านท้ายของรถไฟท้ายแบบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและเรียบหรูมากขึ้น มีการเพิ่มเส้นไฟแบบใหม่เข้าไปอีก พร้อมสปอยเลอร์หลังเสาอากาศแบบครีบฉลาม และมีสีตัวถังใหม่ๆให้เลือกมากขึ้นโดยรวมแล้วเป็นรถที่ผสมผสานความเท่และความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ต่อมาเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ต้องบอกเลยว่า Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า มีการยกระดับเรื่องความหรูหราและเทคโนโลยีไปอีกขั้น เปิดประตูเข้ามาคุณจะเจอกับวัสดุที่ดูดีขึ้นเยอะ ทั้งแผงแดชบอร์ดที่บุด้วยหนังเย็บเดินตะเข็บ หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลใหม่หมด และวัสดุแบบ soft touch ที่ใช้ในหอลายจุดให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิมมาก พวงมาลัยแบบใหม่จับกระชับมือพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift สำหรับคนที่ชอบการควบคุมแบบสปอร์ต ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอ Interface ใช้งานง่ายลื่นไหล และมีระบบนำทางในตัวอีกด้วยระบบเสียงก็ปรับจูนใหม่ให้คมชัดและมีมิติเสียงมากขึ้นกว่าเดิม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้มีระบบปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ และมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับการเดินทางไกล ช่องแอร์แยกสำหรับทุกแถวรวมถึงช่อง ยู เอส บี ชาร์จไฟครบครันเรียกได้ว่าเป็น SUV ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของทุกคนในครอบครัวจริง ๆ ในส่วนของสมรรถนะ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตรเช่นเดิมแต่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้น มีกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและฉลาดมากขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ของ Mitsubishi ยังคงเป็นจุดเด่นเช่นเดิม ช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนมั่นใจได้ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดยางหิมะโคลนหรือทางหินมีโหมดการขับให้เลือกหลากหลายตามสถานการณ์ และระบบบล็อกเฟืองท้ายก็ยังอยู่ ครบเครื่องจริงๆสำหรับสายลุย สุดท้ายเรามาดูเรื่องราคากันบ้าง Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่แต่ระดับราวๆ หนึ่งล้านหกแสน บาทขึ้นอยู่กับออปชั่นระบบขับเคลื่อนและอุปกรณ์ความปลอดภัยซึ่งแน่นอนว่ารุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับและกล้องมองรอบคัน โดยรวมแล้ว Pajero Sport สองพันยี่สิบห้า เป็น เอส ยู วี ที่เหมาะกับคนที่ต้องการรถลุยจริง แต่ก็ยังอยากได้ความหรูความสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่สมบูรณ์แบบรอบด้านคันนี้ควรอยู่ในลิสต์แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าขอบคุณที่รับชม